สบายดีเด้อพี่น้องเอฟ
อืม
ซี
ปุ่นคอมเมนต์อีกแล้
อืม อืม
ว
วันนี้มาเปิดกล้อง
เบิ่งเด้อพี่น้องหัวบ่เอาพี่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 
<laughs> มา
บ่เอ็ดเอาเออ
อยู่ในหันละ
พี่น้องมาเบิ่งอันปลาเด้อค่ะ
มาเปิดกล้อง มีแต่เพชฌฆาตเลยมือสังหารเลย
เออ
<laughs> มือสังหารพี่น้อง
เออ
<laughs> นี่ยังคัก
ปลาดุกปลาคอ
อืม
เพียบ ปุ่นไปคอมเมนต์ใส่ปุ่น เป็นตากินแท้ว่างสิ
มีแต่มือสังหาร
เที่ยงแล้ว คิดว่าให้พักผ่อนหน้าเที่ยงกันได้
อยากเห็นหน้าเมียสันตัวเพิ่นน่ะ หมู่อันที่บ่ได้อยู่นำเมียนี่
เปลี่ยนมีอัน แนวใส่บ่ขอยสิยื่นไปให้เจ้าโต
อะไร
ฝาหมูตูตรงๆนี่ล่ะ
นี่เด็กเขาก็โยนไว้นี่เด็ก ไป ล่างมันอยู่นี่ ตรงๆจริงๆเอามา
จะสะสางมาเด้อพี่น้องเลย
มาเมืองนะพี่น้องทั้งกินข้าวทั้งเฮ็ดปาก
อืม
มีแต่คนพิการเฮ็ดปาก ย่างก็บ่ไหว
เนี่ยนี่ล่ะนี่
นี่แหละพี่น้องบ้านเฮา
คือมาแช่น้ำเกลือที่นี่
พี่มีน้อง
บ่บ่ค่อยเอาไปแช่เอง
มันคือจังอัน เอ๊ะมันสิบ่เน่าติคือบ่ไป
มีงานมีการก็ซอยกัน
เก็บเกลือ
หาของมาเหยียบก็ได้ป้า ว่าบ่มีของกระสักกระมังใส่ของแล้วล่างไว้นั่น
ทั้งพุ่นก็กำลังแซ่บ
เนี่ยสิไปปีนได้บ่ของก็ยังโหดเลยตายเลย
ทั้งแซ่บ
อืมยั่วมาเป็นนอกเนาะ
มาทางนอกเนาะ
แม่นแม่นโอ้ฉลาดอยู่
คนไปย่างคิดผม
ยัง
ไปคอมเมนต์
มาเบิ่งซุ่มแซ่บกัน
ใส่ละอัน น้ำอยู่ใส่น้ำกินอยู่ใส่พี่หรือว่าลุงหวังก็ไปนำเด้อ
กูเห็นว่าใส่ว่าตะเก่ง
นั่นเด้ขวดน้ำกิน
คุณเด
บ่โต๊ะที่ตั้งอยู่นี่ไหม บ่ฮู้
พบแล้วก็เลยน่ะ
นี่เติมพลัง
เติมพลังก่อนทำงานต่อนี่แหละอาหารเสริม
เติมพลังงาน
เติมพลัง ปลาร้าบองกับปิ้งปลา
นี่คือดาราประจำช่อง
สุดยอด
เบิ่งเบิ่งดาราประจำช่อง
เองเลยติ
บ้านน้อยดอนคองนี่เห็นตลอด เขามีดาราประจำช่องตัวอันนี้จองไว้แล้ว
นั่งอีก
เออให้เป็นนางให้เป็นนางเอกประจำช่อง
ก่อน
โอ้ยจะเหม็นจังเลย
อืมก็เบิ่งนี่กินยามกินนี่เบิ่งไปหยังพี่น้องเลย เหลือแต่ซากอีหลีเด้นี่
อันนี้อัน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 นี้แซ่บอีหลีนี่ อันนี้แซ่บอีหลีนี่
ก็เราเรื่องคือกันไม่ใช่ผักเกษตร
อืม
โอ้
เหลือแต่ซากอีหลีโอ้ยสุดยอดเลยการกินนี่แหม
ยผักชี
ยกให้เลย
ผู้ใดก็ว่าเจ้าคือสิแตกแบบป้าดผู้ใดก็บ่นก็ได้โอ้ตาย พ่อเอาว่าโอ๊ยเป็นแบบนี้ข่อยต้องไปกินก็อีวินดอกคนว่า
อืม นาง นางเอกประจำช่อง
สิมาทาแตะก่อยกิน
โอ้
เกี่ยวขี้เถ้า
ก็ชวนไปทั่วที่
แก้วสาร
เอกนั่งเฮ็ดอูดปูดคือขี้เถ้านี่
หวานเนาะ หวานหวานแฮง
นี่ เดี๋ยวกินนี่สิละ กินอ่างมันจาง
สายเทพสิเด้อ อืมสายเทพสิ
ตาย
นี่ยัง
ข้อหัวพร้อม
มรณะเบิดแล้ว
เดี๋ยวขอเสียก่อน
ตายไปแล้ว
นั่นมาเหยียบปลาก่อนใส่หลักกะละมัง ของผู้ใดน่ะกะละมังยืมแน่นั่น
กระมังอีออกตัวมันมันสุก
ขังไว้ก็มี
แต่ของพี่เอ็นน่ะ
อืม
คือกะละมังอ่ะ
ขวาข่อยเด้อ เอามา
อยู่ในถังพี่ก็มีพี่น้องเอ้ย
แล้วสิเอาปลาไปเหยียบนะอย่ามันบ่ได้อย่ามันเน่าไป
<coughs> อันนี้ ซุมนี่หนาวนี่ก็เลยดังไฟ
ปลาหนาวปลาหนาว
<laughs> ดัง ดังไฟให้ผิง <laughs> ซุมนี่หนาว เลยดังไฟให้ผิง ไปสะสางมา สะ <coughs> มาก็แล้วมาลงแขกเฮ็ดช่วยกัน เฮ็ดปลา แพทางนี้มาย่างพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะบ้านเรา ม่วนสนุกสนาน จากนี้ก็แม่นทุ่งนา <coughs> งัวกินหญ้า นี่แหละคือธรรมชาติบ้าน บ้านนอกเรา อืม สนุกสนาน สนุกสนาน ตามประสา ญาติพี่น้อง เข้ามาเบิ่งแล้วขอจัก ไลค์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> พอได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป
กลางมันออกสูง
ตัวน้อยพวกเคยเอาลงขางมาแล้วไปเอง
เออ
หมูน้อยแห้งอ่ะ
เออรุ่นไม่ค่อยลงขางแล้ว
ยังไงอีจุกไปจังสูงสูงกันเนาะ มันกี่ขั้นเฮ็ดทำไร
ไม่เฮ็ดตัวเองเฮ็ดแต่บ่มีคนมาซื้อ
บ่เจ๋งอ่ะ
ประเด็ก
เลี้ยงคือกันนั่นล่ะปลาโตปลาดุกนี่เป็นตาเฮ็ดไว้อยู่เป็นตาเฮ็ดไว้ถ้า
เฮ็ดไว้ สร้างกินพ่อกินนี่
โคนผู้ถ้าอัน นั่นนะ
อีแขแค่นี่ซ่าอีหลียอมเลย
เนี่ย
หน่วยนายหน่วยนายอยู่กินน่ะมึงอ้วนทอกูก็บ่ว่าดอกนะ
มึงกินข้าวเช้าคือหยังคิดว่ามันกินตัวหยัง
โอ้ ยกินของนี่
เขาใช้แผน <laughs> มันต้องวางแผนให้เป็นตั่ว
บ่ม
<laughs>
กูย่านปลาเน่ากูบ่ย่านหยังดอกอย่ากินซ่ากินอืดหลาย
หีมาเนี่ย พี่พอง
กินของนี่หน่วย
อืม
เอาหินมาเนี่ย
หน่วย
นี่คนทับต้องมีกา เบิ่ง เก็บปวกกัน คนทับเที่ยว มีผู้ใดมีแมวก็เอาไปต้มเอาหัวไปต้มมันอืม
มันทำได้ทำนี่จะเอาในของเองเอ้ยโตตำนันเฮ็ดอัน
สิได้ปูไอ้ปูเมียปลามันพี่ปู
เอากูก็ตีหัวไว้ตัว
เออ
แล้วก็ถูที่เอา
มามามาช่วยเอาหามมานี่มาเนี่ยหามมา
ตัวเนาะ กูตีหัวไอ้เด็ดตัวดี
หามมาปีนปีนอยู่พี่ว่ะ ก้อนแห้งโคตรเลยโคตรปีนเลย แต่ว่ามันแห้งเลยเนาะ ปลามันเดียว นี่มีแต่แต่หัว
ย่านแต่มันใหม่อันตีหมูในอ่ะ
มีสำนีเอาอยู่เนาะอยู่เนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวแก
เฮ็ด
จะ
นี่เนี่ย
จักคาบ
ไปกูกูเสียบย่างเดียว
ช่วยหามเจ๊
นี่หมูตัวซาวใหญ่ๆ
เออ คำนี้ก็พอดีเด้อนี่พอดีคำ
เกี่ยมาข้างมัน
บ่บ่บ่
เด้อนี่
สำนีบ่นี่ดอก
ย่างสุกแล้วแซ่บเด้อ
ยัง
ขอบคุณหลาย
กรอบดีเด้บัดจี
ๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่ง
อันนี้
ยังกรอบเด้บัดจี อืม
เดี๋ยวสิว่าพวกซุ่มหักจากเลยโอ้ตาลิโตนปลาของช่วยนะ
พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เป็นอาหารคน